หลังจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ Star Wars Force Awakens เข้าฉายในโรงภาพยนตร์จนเรียกได้ว่านะครับหนังเรื่องอื่นๆเนี่ยนะครับแทบจะไม่มีพื้นที่ให้ฉายกันเลยทีเดียวครับมาในสัปดาห์นี้นะครับเรามีหนังใหม่นะครับฟอร์มกลางอย่างเรื่อง Goosebumps ที่เราดูแล้วอยากจะเอามาบอกต่อกันครับ
The Abominable Snowman of Pasadena? These are all Goosebumps manuscripts. Why are these books locked? Did you unlock a book?
Oh no. I'm sorry. I'll put it back where it belongs. Look, here it is. I'll
No, don't open it!
Goosebumps บอกเล่าเรื่องราวของแซคคูเปอร์ที่ย้ายมาอยู่ที่บ้านหลังใหม่ เขาได้รู้จักกับเพื่อนบ้านสาวสวยอย่างฮันน่า แต่ดูเหมือนว่าพ่อของเขาอย่างสไตน์จะไม่ค่อยอยากให้เป็นมิตรกับเพื่อนบ้านสักเท่าไหร่ กระทั่งคืนวันหนึ่งแซคได้ยินเสียงกรีดร้องของฮันน่า เขาจึงเข้าใจว่าเธอกำลังได้รับอันตรายจากคุณพ่อโรคจิต แต่เรื่องราวกลับตาลปัตรเมื่อแซคและเพื่อนอย่างแชมป์ดันไปปลดล็อกนิยายต้นฉบับอย่างไม่ทันตั้งใจ ทำให้บรรดาอสุรกายหลุดออกมาจากนิยายจนสร้างความโกลาหลครั้งใหญ่ครับ
No, I didn't mean it!
ผมเชื่อนะครับว่าหลายต่อหลายคนคงเคยได้ยินชื่อ Goosebumps กันมาบ้างแหละ เพราะว่าจริงๆแล้วนะครับ Goosebumps เนี่ยเป็นวรรณกรรมเยาวชนของต่างประเทศครับ เหมาะสำหรับเด็กอายุ เจ็ดถึงสิบห้า ปี Goosebumps นะครับเป็นหนังสือชุดที่เขียนโดย อาร์ แอล Stine บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวข้องกับสัตว์ประหลาด เอเลี่ยน ผี เวทมนต์ ปีศาจร้าย และตัวประหลาด โดยหนังสือแต่ละตอนนะครับไม่มีความเกี่ยวข้องกัน เป็นเรื่องราวที่จบในตอนโดยเมืองไทยนั้นนะครับ Goosebumps ได้รับการแปลและตั้งชื่อภาษาไทยว่าชมรมขนหัวลุก โดยค่ายนานมีบุ๊ก แม้ว่าหนังสือนะครับจะไม่ได้รับความนิยมในไทยนะครับ แต่ว่าหลายคนที่ได้อ่านหนังสือเวอร์ชั่นต้นฉบับหรือว่าเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษในตอนเด็ก ต่างก็มักจะพูดเป็นเสียงเดียวกันครับว่านี่เป็นหนึ่งในหนังสือในดวงใจ แม้ว่าถ้าอ่านไปหลายๆเล่มแล้วเนี่ยจะพบว่ารูปแบบในการเล่าเรื่องของหนังสือเนี่ยค่อนข้างเป็นสูตรสำเร็จแบบเดียวกันหมด จนสามารถคาดเดาสถานการณ์หรือกระทั่งตอนจบได้อย่างง่ายดายแต่ว่ามันก็เป็นหนังสือสำหรับเด็กที่ขายฝันร้ายที่น่ากลัวแบบพอประมาณแต่ว่าไร้พิษภัยครับกลับมาสู่ในแง่ของหนังกันดีกว่าครับ Goosebumps ในเวอร์ชันหนังเนี่ยนะครับไม่ได้หยิบมาจากหนังสือเล่มใดของนิยายนะครับแต่ว่าเป็นเรื่องราวที่ถูกแต่งขึ้นใหม่ครับหยิบยกมาแค่เพียงนะครับสัตว์ประหลาดในหนังสือนิยายนะครับนอกจากนี้นะครับก็ยังอ้างอิงนะครับถึง อาร์ แอล Stine ที่เป็นผู้เขียนของเรื่องนะครับโดยมีการดีไซน์เป็นตัวละครใหม่นั่นเองครับ
Hi, it's me, Jack Black, on the set of Goosebumps. I'm playing R L.
เรื่องราวที่เกิดขึ้นแม้ว่าจะใช้เด็กเป็นตัว
Stine. I have to whisper because
เดินเรื่องนะครับแต่ว่าตัวพระเอกที่แท้จริงของเรื่องนี้ก็คือแจ็คแบล็กซึ่ง
we're shooting a scene right now. Um, it's very exciting. Got a tremendous cast, amazing crew.
มารับบทเป็น อาร์ แอล Stine ผู้เขียน นิยายเรื่อง Goosebumps นั่นเองครับ
I think it's gonna be a good one.
แต่ด้วยความเป็นหนังแฟนตาซีบทของตัวละครนี้จึงเต็มไปด้วยความประหลาดนะครับก็คือเขามีความสามารถพิเศษในการแต่ง
I think it really is important and nostalgic, and I'm really excited that we get to bring it back and remind people of it and also introduce people to it with the movie.
นิยาย แล้วก็ทำให้ตัวละครที่ เขาเขียนขึ้นมา เนี่ย มี ชีวิตขึ้นมาจริงๆ ครับ สำหรับตัวประหลาดที่เป็นไฮไลท์ของหนัง Goosebumps นะครับก็คือ Slappy the Dummy ครับหุ่นเชิดที่หน้าตาน่ากลัวพอๆกับตุ๊กตาแอนนาเบลเลยทีเดียวครับ เพราะว่ามันพูดได้จอมวางแผนนะครับ แล้วก็ว่ากันว่าเนี่ยเจ้าตัวละครนี้นะครับเหมือนกับเป็นอีกด้านหนึ่งของตัว อาร์ แอล Stine เลยครับ
As long as we get rid of Stein! Stein!
ความสนุกของหนัง Goosebumps นะครับที่เราดูแล้วอยากจะเอามาบอกต่อกันนะครับก็คือหนังเนี่ยนะครับเป็นหนังที่ไม่มีพิษไม่มีภัยครับแบบว่าครอบครัวนะครับสามารถจูงลูกจูงหลานนะครับเข้าไปชมกันได้แบบว่าไม่ต้องกลัวเลยครับอันที่จริงนะครับหนังก็มีฉากตุ้งแช่น่ากลัวน่าตกใจเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าก็เป็นฉากที่น่ากลัวแบบเด็กๆครับก็คือไม่มีกลิ่นคาวเลือดนะครับไม่มีฉากแบบชวนแหวะชวนยี้แบบหนังสยองขวัญนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นหนังที่ไปชมกันได้ทั้งครอบครัวครับ
Group of people with incredible talent that makes the movie feel even bigger.
I'm just so thrilled that this Goosebumps movie will be around forever.
บรรดาฉากที่ เหล่าตัวเอกนะครับต้องต่อสู้แล้วก็หลบหนีบรรดาตัว
What a wonderful thing to see your work capped off by this great film.
ประหลาดเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่ง ความสนุกของหนังเหมือนกัน ครับ เราจะได้เห็นวีรกรรมแปลกประหลาดนะครับแล้วก็มีฉากตลกตลกแล้วก็น่าลุ้นเอาใจช่วยตัวละครไปพร้อมๆกันครับยิ่งไปกว่านั้นนะครับหนังยังมีการหักมุมตามสไตล์นิยายต้นฉบับอย่าง
I think it's gonna be a very
Goosebumps ด้วยครับ
that I don't think will ever get old.
Everyone loves Goosebumps. <laughs>
เอาจริงๆนะครับตอนที่ตั้มดู Goosebumps จบนะครับต้องบอกเลยครับมันทำให้ตั้มนึกถึงหนังในวัยเด็กอย่างจูแมนจี้ครับจูแมนจี้เนี่ยนะครับบอกเล่าเรื่องของเกมกระดานวิเศษครับซึ่งผู้เล่นทั้งสี่คนนะครับเมื่อเล่นเกมนี้แล้วเนี่ยจะต้องเล่นให้จบเกมครับไม่อย่างนั้นนะครับสัตว์ประหลาดที่หลุดออกมาเนี่ยก็จะไม่กลับเข้าไปอยู่ในเกมกระดานครับส่วน Goosebumps นะครับจะมีวิธีการจบยังไงแล้วก็มีวิธีการหักมุมรวมไปถึงเล่าเรื่องยังไงอยากจะให้ไปติดตามกันในโรงภาพยนตร์ครับก็ขอสรุปกันเลยนะครับว่า Goosebumps เนี่ยเป็นหนังที่คุณนะครับควรไปชมกันในโรงภาพยนตร์ครับ